มาแล้วมั้งอ่าใช้คาถาอาเว่ว่าไล่มนต์แล้วปึ๊บดอกไม้ ดอกไม้นะคะเห็นไหมสามารถ เสกดอกไม้ออกมาจากผ้าได้นะคะอ้าวถุงกาแฟโบราณ อ้าวล้วงอ้าวอ้าวถลกมาให้ดูข้างในไม่มีอะไร ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนะคะในถุงกาแฟไม่เอามือล้วงอ่ารูดซิปให้ดูอีกทะลุผ่านไม่มีอะไร นะคะดูดีๆนะลูกรูดดีๆนะอ่ารูดเห็นไหมมือออกมาให้ดูไม่มีอะไร ในถุงไม่มีอะไรเลยถุงกาแฟนะคะไม่มีอ่าเกามือให้ดูด้วยไม่มีอ่ารูดซิปปิด ปิดถุงกาแฟปิดอ่าปิดอ่าเซกเพียงเพียงเพียงเอาเซกไล่มนเพียงโอ้เอาเพียงเอาซ้ายเอาเพียง จับตาดูให้ดีนะจับเพียงเพียง นะคะอ่าล้วงล้วงเอายกยกขึ้นข้างบนหน่อยยกขึ้นข้างบนให้ดูหน่อย อ่าพี่นาย อ่าพี่นายยกยกขึ้นสูงสูงลูกเขามองไม่เห็นโต๊ะบังอ่าหลังจากที่เสกแล้วเอ้าอ้าวเป็นอะไรอ่ะเป็นนกนะคะ ถุงเปล่าๆไม่มีอะไรเสกคาถาอ้าวให้ดูอีกรอบหนึ่งดูเลยนะคะไม่มีอะไร ถุงกาแฟเปล่าไม่มีอะไรอ้าวนิ้วอ่าเพียงเอาเพียงเอาเสกขวาเอาเสกเพียงเอาซ้ายเพียงเพียง นะคะเอาเสกเสกเอาขวาอีกรอบเอาล้วงยกขึ้นลูกสูงสูง อ่าเห็นไหมหลังจากเสกคาถาแล้วมีอะไรอ่ะอะไรอ่ะ อะไรเหรอ อะไรออกมา กลายเป็นอ๋อเป็นนกอ้าวนกอีกตัวหนึ่งอ้าว มีนกเสกนกออกมาสองตัว อ๋อ อันนี้ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ย อ่าอันนี้ของใหม่อันนี้คืออะไรเอาเอาเอาพันคอไว้เอาพันคอให้ดูพันคอให้ดูอ่าผ้าพันคอสีสายรุ้งสีสวยงามอ้าวไม่มีอะไรในผ้า ไม่มีอะไรอ้าวอ้าวอ้าว
เนี่
อ้าว
ย
เอาปิ้นข้างในให้ดูด้วยไม่มีอะไรไม่มีอะไร อ่าดูให้ดีดูให้ดีเอาเซกเอาเพียงเอาเซกเซกอ้าวเซกขวาเอาเซก เซกอ้าวเซกคาถาอ้าวปิ้นออกมาอีกเป็นสายรุ้งเหมือนเดิม
อ่า
เป็นสายรุ้งอ่ะคอยดูให้ดีนะว่าจะมีอะไรเอาตกลงแล้วมีอะไรคะ
อ่าจบแล้ว
ตกลงไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะคะอ่าดูดูให้ดีนะอันเนี้ยดูให้ดีนะ กระติบข้าวเหนียวเนี่ยห่อข้าวเหนียวเดินทางมาห่อข้าวเหนียวมากินเอาเซกน้องนายขยับมาหน่อยลูกเห็นนะเอาเซกเอาเซกเซกคาถา
เดี๋ยวมาใกล้
ว่าไล่มนต์คาถาเซกเอาเพียงเอาซ้ายเอาซ้ายเอาขวา ขวาเซกข้าวเหนียวอยู่ไหมข้าวเหนียวอยู่ไหม ปรากฏว่ากลายเป็นงูนะ ตอนที่ออกมาจากบ้านเอาข้าวเหนียวใส่มาเปิดแล้วกลายเป็นงู อ่าผ้าแดง มีอะไรผ้าแดง ผ้าแดงมีอะไรอาผิดด้าน Thank you ขอบคุณผู้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ